ประกันภัยประเภท 3 ธรรมดา และประกันภัยประเภท 3 พิเศษ มีข้อแตกต่างกันอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมไดหมอประกันภัยครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างประเภท 3 ธรรมดา และประเภท 3 พิเศษนะครับ ว่ามีข้อแตกต่างกันอย่างไร นะครับ ผมจะเรียนแจ้งแบบนี้ครับ เมื่อก่อน ในวงการประกันภัยเนี่ยจะมีเฉพาะประกันภัยประเภท 3 ธรรมดาเท่านั้นนะครับ ซึ่งจะเป็นประกันภัยที่เอาไว้คุ้มครองชีวิตและทรัพย์สินของบุคคลภายนอกเท่านั้นนะครับ เช่นในกรณีที่เราขับรถไปชนคู่กรณีเนี่ยประกันภัยก็จะจ่าย นะครับ ความรับผิดชอบให้ทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะครับตามวงเงินที่ได้ตกลงกับทางบริษัทประกันภัยไว้นั่นเองนะครับ ส่วนเบี้ยประกันภัยจะค่อนข้างถูกนะครับ จะเหมาะกับรถที่แบบว่า จอดเป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้งานมากนะครับ หรือไม่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนั่นเอง หรือเอาไว้ไปไร่ไปสวนประมาณนี้นะครับ ไม่มีความเสี่ยงก็ ทำประกันภัยประเภท 3 ไว้ก็ จะช่วยลดค่าใช้จ่ายค่าประกันภัยในแต่ละปีได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุมาหรือเกิดอุบัติเหตุมาประกันภัยก็จะเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนประกันภัยประเภท 3 พิเศษนั้นนะครับ เป็นประกันภัย ที่ทางบริษัทประกันภัยได้คิดแพ็กเกจเข้ามาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของรถลูกค้าในปัจจุบันนั่นเองนะครับ เพราะว่าลูกค้าบางคนอาจจะมีความเสี่ยงอยู่แต่ว่า ไม่อยากจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยเป็นชั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าอาจจะใช้งานน้อยแต่อาจจะมีความเสี่ยงนะครับ ก็ทางประกันภัยก็เลยออกเป็นแพ็กเกจประเภท 3 พิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งจะให้การคุ้มครองเพิ่มเติมมาในกรณีที่รถชนรถนะครับ ประกันภัยก็จะรับผิดชอบให้ตามวงเงินที่ได้ตกลงกับทางบริษัทประกันภัยไว้นั่นเอง นะครับ เช่นถ้าเราตกลงทำทุนประกันภัยการคุ้มครองของรถเราไว้ที่ 100,000 บาทนะครับ ในกรณีที่เกิดรถชนรถขึ้นมานะครับ ประกันภัยก็จะซ่อมทั้งคู่กรณีด้วย แล้วก็ซ่อมรถเราด้วยนะครับ ส่วนรถเราก็จะซ่อมตามวงเงินที่เราได้เลือกไว้นะครับ เช่นเลือกไว้ 100,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดค่าซ่อมไม่เกิน 100,000 เราก็ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม แต่ถ้าเกิดค่าซ่อมเกิน 100,000 เช่น 150,000 บาทนะครับ ส่วน 50,000 บาทนั้นเราก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบส่วนต่างเองนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า เราเลือกทุนประกันภัยนะครับ ตรงนี้ส่วนราคาเบี้ยประกันภัยก็ ขึ้นอยู่กับยี่ห้อรถนะครับ ลักษณะการใช้งานแล้วก็บริษัทประกันภัยที่เราเลือกนั่นเองนะครับ ส่วนบริการเสริมต่างๆนะครับ แต่ละบริษัทประกันภัยก็จะมีให้เลือกนะครับ เช่นการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ทางเลือกให้กับทางลูกค้านะครับ หรือผู้ใช้รถในปัจจุบันว่า เรามีความเหมาะสมหรือเรามีความจำเป็นที่จะใช้ประกันภัยเป็นแบบประเภทไหนนะครับ ถึงจะเหมาะสมกับตัวรถเราแล้วก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในแต่ละปีได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ มีปัญหาเกี่ยวกับประกันภัย หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับประกันภัยนะครับ ก็สามารถที่จะ ทักเข้ามาสอบถามนะครับ หรือ ทักแชททักไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ขอบคุณครับ